กราบนมัสการพระอาจารย์ธีร พระไร้นามนะคะ ชื่อตุ่นนะคะ อ่าตุ่นจะ อ่ามาพูด เกี่ยวกับประวัติของตัวเองนะคะ อนุญาตอนุญาตให้เผยแผ่ คลิปนี้ ไปทุกช่องทางนะคะ ก่อนที่ตุ่นจะมาเข้ามาในกลุ่มปัญญาวิมุตติหรือมา รับฟังของธรรมะของพระอาจารย์ คือเมื่อก่อนตุ่นก็เป็นคนที่ ชอบ ปฏิบัติ ปฏิบัติธรรมนะคะก็แต่ก็ไม่ได้เคร่งครัดอะไรมากมายไม่เคยเอาตัวไปปฏิบัติที่ไหนมาก่อน ก็คือก็คือแค่ฟังแล้วก็ทำเองที่บ้านนะคะ ก็ชอบชอบนั่งสมาธิไม่ชอบเดินจงกรมไม่ชอบ ไม่ชอบสวดมนต์ แต่ก็คือแต่ไม่ค่อยเป็นคนไม่ค่อยมีความทุกข์อะไรมากมาย ก็คือเข้าใจจะมองโลกในแง่บวกมากกว่า นะคะเสร็จแล้ว ไปศึกษาในสายจิตวิญญาณก็ก็ไปศึกษามา ค่ะก็ดีค่ะทุกทุกสายก็คือดีหมดนะคะ แต่ว่าเราก็ยังยังยังมีจิตที่คิดว่ายังไงพระพุทธศาสนาก็จะทำให้เรา หลุดพ้นได้ อะไรอย่างเงี้ยค่ะจะมีความคิดแบบนั้นอยู่นะคะ แล้วก็ตั้งแต่เด็กก็จะถามตัวเองว่าเราเกิดมาทำไม ทำไมเราต้องทำงาน ทำไมเราต้องเรียนหนังสือคือถามตัวเองมา แต่มาปัจจุบันก็ได้เข้าใจแล้วได้รู้แล้วว่า เพราะอะไรเราถึงต้องทำงานแล้วทำไมต้องต้องเรียนแล้วต้อง เพราะอะไรเพราะเราต้องมาเลี้ยงร่างกายตัวเองไง ให้อยู่กับโลกใบนี้ได้ให้อยู่กับในชีวิตใช้ชีวิตประจำวันได้ คือแล้วตุ่นมาได้ได้ยินได้ฟังใน แอปแอปแดงค่ะหนูบังเอิญได้เจอ คือเป็นคนชอบฟังธรรมะอยู่แล้วก็เลยเจอเสร็จแล้วก็เข้าไปฟังธีร พระไร้นาม คือน่าสนใจกดเข้าไปฟัง เข้าไปฟังตั้งแต่ฟังมาก็คือ พระอาจารย์สอน ได้ ถึงจิต ของเราอะค่ะสอนแล้วเราเข้าใจง่ายว่ามันเป็นชีวิตประจำวันทั้งนั้นเลย เอ้าเราไม่เคยได้ยินมาก่อนที่ว่ามีชีวิตประจำเคยเคยเรียนรู้เรื่องการดูจิตดูอะไรอย่างเงี้ยก็จะ ก็จะเคยเรียนเหมือนกันเคยดูเคยฟังเคยทำตามอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าของพระอาจารย์นี่ แม้กระทั่งกินข้าว ก็เป็นธรรมได้ อาบน้ำเป็นธรรมได้ ร้อนหนาว คิดนึกเป็นธรรมได้หมดเลย เฮ้ยง่าย <laughs> ง่ายมากเลยอย่างเงี้ยค่ะก็ฟังฟังไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆจนแบบ ติดมาก ฟังเข้าห้องน้ำก็ฟังเสียบหูฟังฟังนอนฟัง จนแบบฟังจนรู้สึกว่าบางครั้งอะจิตมันข้างในมันตื่นนะคะ ข้างในเราเนี่ยค่ะมันตื่น เพราะว่าเราเวลาเราฟังแล้วเราน้อมด้วยนะคะ เรารู้รู้อ่าความคิดนึกอารมณ์ของเรา อยู่กับตัวเองกับเราของเราเองอย่างเงี้ยค่ะ ไม่ใช่เราฟังเฉยๆแล้วเราก็แค่ฟังไม่ได้ทำอะไรไม่ใช่ เราฟังแล้วเราก็ทำทำตามว่า เวลาเราคิดนึกอะไรเราก็รู้ ไม่จำเป็นต้องรู้ทัน แค่รู้เฉยๆว่าอ๋อนี่เรากำลังคิดอยู่นะ อันนี้เรานึกอยู่ ให้เรามีสติรู้อยู่กับตัวเองของเราไม่ไปคิดสิ่งอื่นภายนอก แล้วมาวันหนึ่งคือก่อนที่จะเข้ากลุ่มอะค่ะ ก่อนจะตัดสินใจเข้ากลุ่ม คือฟังไปแล้ว เอ่อตอนกลางคืนนะคะขณะแบบหลับอะค่ะเคลิ้มหลับเคลิ้มตื่นประมาณตี ตีสี่ตีห้า เหมือนมันตื่นนะคะจิตข้างในมันตื่น แล้วมันมีเหมือนมันมีแสงออกมามันมันเขารู้สึกว่าเฮ้ยเกิดอะไรขึ้นน่ะ จิตมันต้องจิตมัน จิตมันตื่นมันทำมันเป็นของมันเองอาการนี้มันคือมันเป็นของมันเองเราไม่ได้เป็นคนบังคับหรือเราควบคุมมันไม่ได้ แต่มันเกิดขึ้นได้ ถ้ามันจะมองในมุมมหัศจรรย์เฮ้ย มันก็เหมือนมหัศจรรย์แต่จริงๆมันก็ไม่ได้มหัศจรรย์นะคะจิตมันรู้จิตมันมันเกิดของมันเองเราไม่สามารถที่จะไปควบคุมมันได้ ก็เลยตัดสินใจเข้ามาในกลุ่ม ทักแอดมินพี่สุนันทาไป ก็ได้เข้าไปในกลุ่มอะค่ะ ฟังพระอาจารย์มาตลอด แล้วก็รู้สึกเบาโล่งโปร่งสบายใจข้างในจิตข้างในตรงนี้มันจะเบา มันจะเบาโล่ง แล้วความรู้สึกนึกคิดอะไรก็แล้วแต่ที่มันจะมากระทบกระเพื่อม ก็มากระทบจิตเราว่า มันจะเป็นแรงกระทบจากใครหรือว่าจากคำพูดหรือจากอะไรก็แล้วแต่ ความหงุดหงิดความอะไร มันก็ลดน้อยลงไป มัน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  มันก็มีความสุขอย่างหนึ่งว่าเออเราเนี่ย ไม่ต้องไปทะเลาะอะไรกับใครเมื่อก่อนจะเป็นคนที่แบบเถียง <laughs> จะเถียงเลยเหมือนกันนะ แล้วเดี๋ยวนี้ก็คืออ๋อเขาเป็นเช่นนั้นเองเรา เขาเป็นของเขาอย่างนั้นเองเนาะเราก็เลย อืม แล้วเข้ามาอยู่ในกลุ่มมาทำอะไร ใช่ไหมคะทุกคนก็อาจจะสงสัยมารื้อสัตว์ขนสัตว์อย่างไร การรื้อสัตว์ขนสัตว์ก็คือการที่เราจะมาช่วยกัน บอกต่อให้กับ ทุกๆดวงจิตที่ยัง ยังไม่ทราบ ยังไม่ทราบว่ามีธรรมะ ที่สอนง่ายตรงไปที่จิต ให้กับทุกๆต่างประเทศต่างสาขาต่างต่างชาติต่างภาษาค่ะให้เขาได้ มีส่วนที่จะได้รับรู้แล้วก็ได้ฟังได้เข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจ อยากจะให้ทุกคนเนี่ยเข้าใจในสิ่งที่เราเข้าใจ ถ้าเกิดทุกคนได้ยินได้ฟังแล้วทำน้อมปฏิบัติตามทุกคน การทะเลาะกันการที่จะมาตีกัน <laughs> มันก็จะไม่เกิดถูกไหมคะเพราะว่า ทุกคนเข้าใจแล้วนี่ว่าเออ มันเป็นยังไงอ่ะมันไม่มีความสุขอ่ะถ้าเกิดว่าเราไปทะเลาะกันอ่ะแล้วก็ไปเถียงกันเอาเอาอัตตาหรือว่าเอาอะไรที่จะต้องมาแบบว่าสู้กันนะว่ากูจะต้องชนะมึงจะต้องชนะ <laughs> อะไรแบบเนี้ย เพราะฉะนั้นอ่ะ คือเราก็มาทำมาทำงานในส่วนตรงนี้ มาช่วยกันรื้อสัตว์ขนสัตว์ มาช่วย มาช่วยทุกๆดวงจิต ให้เขาได้ตื่นรู้ ทั้งนี้แล้ว เราก็ต้องฟังต่อไปนะคะฟังธรรมะพระอาจารย์ต่อไปทุกวัน ทำงาน ในส่วนที่ช่วยกันเผยแผ่พระศาสนา ให้ทุกๆคนให้ทุกดวงจิตได้รับ ได้รับฟัง แล้วก็ อยากจะเชิญชวนนะคะให้ ทุกๆท่านนะคะที่ได้ยินได้ฟังคลิปนี้นะคะให้ท่านทั้งหลายได้เข้ามาฟัง ธรรมะพระอาจารย์ธีร พระไร้นาม และท่านจะพบกับความสุข ท่านจะไม่ไปทุกข์กับสิ่งอื่นรอบข้างจะไม่เอาตัวเอาใจของตัวเราเนี่ยไปยุ่งเกี่ยวกับชาวบ้านชาวเมืองเขา <laughs> มันไม่ได้มีประโยชน์อะไรในการยุ่งกับชาวบ้านชาวเมืองนะคะเรามายุ่งอยู่กับตัวเราเนี่ยอยู่กับจิตเราเนี่ยค่ะ มารู้เราสิเนี่ยคิดอะไรอยู่ นึกอะไรอยู่รู้ ไม่ต้องไปรู้เรื่องของคนอื่นค่ะ ขอ กราบขอบพระคุณพระอาจารย์ธีร พระไร้นามนะคะแล้วก็พี่น้องในกลุ่มปัญญาวิมุตติทุกๆท่านนะคะ สาธุค่ะ
ขอพระพุทธเจ้าทุกพระองค์เป็นพยาน นับแต่วินาทีนี้เป็นต้นไป ข้าพเจ้าจะหมั่นฟังธรรมะนี้ จะตื่นรู้อยู่ภายใน จะเห็นความคิดนึกอารมณ์ และอาการรู้ เป็นธรรมชาติ ไม่ใช่เรา ไม่ใช่ของของเรา จะไม่ยึดมั่นถือมั่นในอาการใดๆ จะไม่เกิดอีก ชาตินี้จะเป็นชาติสุดท้าย เมื่อรู้แจ้งธรรมแล้ว จะบอกสอนลูกหลาน คนรู้จักให้ตื่นรู้อยู่ภายใน ไม่หลงยึดความคิดนึกอารมณ์ ตราบจนสิ้นลม เป็นพุทธบูชา สาธุ สาธุ สาธุ
หากท่านสนใจธรรมะเพื่อการตื่นรู้ดูจิต พ้นทุกข์ได้เพราะรู้ ติดต่อสอบถามเพิ่มเติมได้ที่ ไอ ดี ไลน์ แอทปัญญาเก้าได้เลยค่ะ ขอบคุณค่ะ Thank you for watching.